สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ของพี่เมย์นะคะ พี่เมย์ทารอต Love Story วันนี้เรามาดูค่ะว่าคนที่เงียบไปในความเงียบนั้น ความหมายของความเงียบคืออะไร ทำไมถึงเงียบ เงียบหมายถึงอะไร ทำอะไรอยู่นะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะกับพลังงานไพ่วันนี้เรามาดูก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปของใครนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าเป็นคลิปของพลังงานของใครกันเอ่ยนะคะ เป็นพลังงานของใคร มาดูพร้อมๆกันเลย อาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือเป็นพลังงานของเขานะคะ คนที่เงียบคนนั้น ตอนนี้เขาเงียบเขารู้สึกยังไงเขาทำอะไรอยู่ เรามาดูก่อนว่าเขาเป็นใครหรือคุณเป็นใคร พลังงานคลิปนี้เป็นของใครกันบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Death นะคะ พลังงานในคลิปนี้เป็นของคนที่บอกว่าตอนนี้พลังงานกำลังเปลี่ยนนะคะ มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในชีวิตของคุณหรือในชีวิตของเขาก็เป็นไปได้ คนที่ประสบพบเจอเรื่องราวหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ เพิ่งผ่านเรื่องประสบการณ์ร้ายๆมา หรือผ่านพบกับเรื่องราวร้ายๆมานั่นเอง อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขานะคะ เจอกับเหตุการณ์ที่มันไม่เป็นใจ เจอกับเหตุการณ์ที่บอกเลยว่ามันจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่เขาเรียกจบแบบไม่สวย แต่นะตอนนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Death ไพ่ The Death คือการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย จากสิ่งที่พบเจอมาทั้งหลาย กำลังเข้าสู่หน้าใหม่ chapter ใหม่ของชีวิตนั่นเองนะคะ เรื่องราวที่คุณพบเจอมาค่อนข้างจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้บาดเจ็บเสียใจเลยทีเดียว อาจจะเป็นพลังงานของคุณหรืออาจจะเป็นของเขาก็ได้นะคะ มาดูสิคะว่าเป็นราศีอะไรนะคะ อยู่ลัคนาราศีอะไรแล้วเป็นธาตุอะไรนะคะ ธาตุไฟนะคะ พลังงานของไพ่ในคลิปนี้เป็นของคนที่มีบุคลิกลักษณะของคนที่มีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขานะคะ บุคลิกลักษณะอย่างที่บอกนะคะ อาจจะพบเจอกับเรื่องราวอะไรมาสาหัสสากรรจ์ แต่ตอนนี้กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆนะคะ การเดินทางครั้งใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่หรือเปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่ มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้น การได้ทำงานใหม่ๆไปในที่ใหม่ๆนะคะ พลังงานของคุณหรือของเขาอาจจะเป็นพลังงานที่สลับกันได้นะคะ เรามาดูต่อกันเลยนะคะ ว่าในความเงียบนั้น สิ่งที่เขาเงียบทำไมเขาถึงเงียบ ตอนนี้เขาประสบพบเจอกับเรื่องราวอะไรอยู่ พลังงานตอนนี้ของเขานะคะ พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าพลังงานของคนคนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะต่อสู้ฝ่าฟันอย่างหนักเลยนะคะ คนคนนี้มีเรื่องราวที่จะต้องให้มีความอดทน เขาเรียกว่าจะต้องไม่ยอมแพ้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเขาเป็นคนที่สู้ไม่ถอยด้วยนะ ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับเขา เขาเป็นคนที่ต่อสู้มาก อาจจะมีเป็นคนที่มีราศีกรกฎด้วยก็เป็นได้นะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ ที่มีความแตกต่างจากคุณ หรือเป็นคนที่มีนิสัยแตกต่างจากคุณนะคะ มีความต่างกันมากๆ หรืออยู่ห่างไกลกันมากๆ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าต่างอายุต่างเชื้อชาติศาสนาก็เป็นได้ต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วคนคนนี้พลังงานของเขาไม่ว่าความแตกต่างหรือเรื่องราวอุปสรรคใดๆ มันก็ไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้เขายอมแพ้นะคะ ในความเงียบมันยังมีความรู้สึกที่อยากจะฮึดสู้ ในความเงียบครั้งนี้มันยังมีความรู้สึกว่าไม่ยอมแพ้หรอกนะคะ เรามาดูกันต่อเลยว่าตอนนี้พลังงานของเขาคนนี้เจอกับเรื่องราวอะไร มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เป็นดั่งใจเขานะคะ ความคาดหวังของเขาสูงนะคะ มันมีเรื่องราวที่เขาอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จ อยากจะทำให้มันสำเร็จ แต่ว่ามันไม่ได้อย่างใจ มันเลยทำให้พลังงานของเขาดาวนะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้นะคะ อยากจะได้พลังที่มาทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเขามีกำลังแรงกายแรงใจที่จะต่อสู้ฝ่าฟัน เพราะว่าเหมือนกับเจอพายุฝน เหมือนกับเจอมรสุมเล็กๆที่เข้ามาในชีวิตของเขา และมันทำให้พลังงานของเขาดาวลง มันทำให้พลังงานของเขา เขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่ มันไม่ก้าวหน้า อยู่ในจุดที่มันมีเรื่องราวที่มัน มีหลายๆเรื่องที่มาทำให้เขาเหมือนรู้สึกว่าเขาช่างโชคไม่ดีจัง จังหวะช่วงนี้ทำไมมันไม่ดีเลย จังหวะทำไมจังหวะมันเป็นแบบนี้ มันไม่ได้อย่างใจที่เขาคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังนั่นเองนะคะ เรามาดูอีกนะคะ ตอนนี้เขาเจอกับเรื่องราวอะไรอยู่นะคะ คนคนนี้นะคะ ในความคิดในความคาดหวังของเขา สิ่งที่เขาปรารถนาจริงๆแล้วนะคะ คือการที่มีชีวิตครอบครัวที่ยั่งยืน มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง นั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนาในใจ สิ่งที่เขาต้องการนะคะ แล้วคนคนนี้จะบอกไว้ในอีกอย่างหนึ่งในไพ่ใบนี้ สิ่งที่เขาประสบพบเจออาจจะเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าเรื่องชีวิตในครอบครัวของเขา คุณอาจจะไปหลงรักใครที่เขามีคู่แล้ว หรือว่าคนนะคะที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นั่นเอง มีเรื่องเกี่ยวพันกันในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะที่เกี่ยวข้องกับคนทั้งคู่นะคะในชีวิตคู่ของเขา คนคนนี้อาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือเขาอยู่ในปัญหาในชีวิตคู่ของเขาไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10เหรียญไพ่ของคนที่แต่งงานนะคะเรื่องราวที่เขาประสบพบเจออยู่นะตอนนี้คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในครอบครัวเกี่ยวกับคนของเขานะคะที่เขาจะต้องจัดการนั่นเองนะคะเรามาดูอีกนะคะในความเงียบนี้สิ่งที่เขาประสบพบเจออยู่คือเรื่องครอบครัวแล้วเรื่องอะไรอีกมันมีเรื่องราวของการที่รอคอยนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะมันต้องการการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเส้นทางนี้นะคะเขามองว่าในเส้นทางนี้เรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆเขาต้องการความเปลี่ยนแปลงอย่างแรงกล้าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ้าหญิงถือไม้เท้าไพ่เจ้าหญิงถือไม้เท้าจังหวะของการรอคอยจังหวะของการมีแผนในใจนะคะเขาเรียกว่ามีเรื่องราวที่เขาวางแผนไว้ในใจที่เขาอยากจะทำแต่ว่ามันยังทำไม่ได้เพราะมันติดขัดหลายเรื่องอย่างที่บอกนะคะอาจจะติดขัดในเรื่องครอบครัวของเขาคนของเขาที่ยังจัดการไม่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขาจะต้องใส่ใจกับเรื่องราวที่เขาจะต้องแก้ไข ที่เขาเผชิญอยู่ก่อนนั่นเองนะคะเรามาดูอีกว่าเรื่องราวที่เขาพบเจออยู่อีกตอนนี้คือเรื่องราวอะไรนะคะ เรื่องราวที่เขาคิดนะคะเรื่องราวที่อยากจะแก้ไขที่อยากจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่เขาอยากจะเจอคนใหม่นะคะเรื่องราวในเรื่องราวนี้คนนี้จริงๆแล้วเขามีครอบครัวแล้วนะ เขาอาจจะมีใครในเส้นทางของเขาแล้วอาจจะมีชีวิตครอบครัวอาจจะมีคนอยู่แล้วของเขานะคะแต่ว่ามีการรอคอยที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงมีการรอคอยที่จะเดินทางครั้งใหม่อยากจะจบปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเพราะมันมีเรื่องราวที่มันไม่มีความสุขมันไม่เป็นอย่างใจมันไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเขาอยากได้ผู้หญิงคนที่พร้อมที่จะเป็นคนที่สามารถเป็นแม่ของลูกดูแลครอบครัวได้มีความพร้อมที่จะเป็นภรรยามีความพร้อมที่จะอยู่ในเขาเรียกว่าจะสร้างครอบครัวให้อบอุ่นมีความพร้อมนะคะที่จะใช้ชีวิตคู่นั่นคือสิ่งที่เขาคิดนั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนาในเรื่องราวที่ณตอนนี้ที่เขาเผชิญอยู่คือเรื่องราวของการที่ สถานะในปัจจุบันมันไม่ได้อย่างใจที่ต้องการ สถานะปัจจุบันมันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เขาคิดและคาดหวังเอาไว้ เพราะฉะนั้นเขาเลยมีการตัดสินใจหนทางครั้งใหม่ เขามีการวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงทางเดินชีวิตของเขาใหม่ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดอยู่นะตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่เขาประสบพบเจออยู่ตอนนี้ เขาต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ที่เขาเจอซะก่อนนะคะ เรื่องราวเหล่านี้ตอนนี้ความเงียบของเขาคือมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับในครอบครัวของเขาภายในครอบครัวของเขา ที่เขาจะต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปอย่างใจ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาฝัน เขาอยากได้คนที่มีความอบอุ่น เขาอยากได้ ผู้หญิงที่สามารถดูแลครอบครัวได้ เขาอยากได้ผู้หญิงที่สามารถจะเป็นคนที่สนับสนุนนะคะ ดูแลครอบครัว เป็นแม่ของลูก เป็นคนที่สามารถจะทำให้ครอบครัวนั้นอบอุ่น เป็นคนที่คอยสนับสนุนเบื้องหลังของเขา และคนคนนี้นะคะ เรามาดูนะคะ แล้วเขาคนนี้เขาจะตัดสินใจทำอะไรอย่างไรนะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับปัญหาที่เขาพบเจออยู่ในความเงียบของเขาตอนนี้ เขามีปัญหานะคะ ในเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของเขา แล้วเขาจะตัดสินใจอย่างไร เรามาดูว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะ เขาจะตัดสินใจอย่างไร แก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาจะตัดสินใจอย่างไร จริงๆแล้วครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ การที่มีครอบครัวอันอบอุ่นนั่นคือความฝัน นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการและสิ่งที่เขาปรารถนา เพราะฉะนั้นนะคะ ในตอนนี้ความเงียบในความเงียบเขาจะหาหนทางนะคะ ยังไงก็แล้วแต่จะแก้ไขนะคะ ท้ายที่สุดแล้วครอบครัวคือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด การที่มีครอบครัวอันอบอุ่นนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนาอย่างแรงกล้า เขาจะตัดสินใจอย่างไรในเมื่อความปรารถนาอันแรงกล้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวตอนนี้เขาไม่ใช่เรื่องราวเก่า เรื่องราวตอนนี้ที่เขาเผชิญหน้าอยู่กับเรื่องราวของครอบครัวแล้วทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างใจนะคะ มันไม่ได้อย่างที่เขาฝันนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงนะคะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยไพ่ The Death ขึ้นมานะคะ เขาจะตัดสินใจอย่างไร เขาจะเปลี่ยนแปลง เขาจะยื่นคำขาด แล้วเขาจะตัดสินใจเลย ว่าเปลี่ยนสถานการณ์เหล่านั้น เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ คือจบแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว ประมาณนั้นเลย คนคนนี้นะคะ มันจะต้องมีการแยกทาง แยกจาก เขาเรียกว่าตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจที่จะตัดขาด เพื่ออะไรคะ เพื่ออยากได้สิ่งนี้นะคะ สิ่งที่ต้องการคือครอบครัว คือความรัก คือครอบครัวอันอบอุ่นนะคะ ครอบครัวอันอบอุ่น คือความรู้สึกที่เป็นบ้าน บ้านจริงๆ บ้านที่มีความรัก ความอบอุ่นให้แก่กัน และปัญหาที่เกิดขึ้น เราถามว่าจะตัดสินใจอย่างไร เขาจะตัดสินใจอย่างชัดเจนแน่นอน ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เหล่านั้น เพื่อที่ อยากรับพลังงานใหม่ๆ อยากมีครอบครัวอันอบอุ่น เพราะฉะนั้นเขาจะจบเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ในความเงียบคือสิ่งที่เขาจะจัดการเรื่องราวเหล่านั้น แล้วเขานะคะ จะ เขาเรียกว่าแก้ไขชีวิต เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาใหม่นะคะ จากเรื่องราวเดิมๆ มาเป็นความรักครั้งใหม่ หรือเขาจะ มองหาคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ สามารถที่จะให้หรือ สามารถที่จะอยู่กับเขาแล้วสร้างครอบครัวอันอบอุ่นด้วยกันไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วทุกคน ขึ้นมาเป็นไพ่เป็นครั้งที่2แล้วนะ ไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ของคนที่มีราศีกรกฎ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่มีราศีกรกฎนะคะ เป็นคนธาตุน้ำนะคะ เป็นคนธาตุน้ำแล้วไพ่ขึ้นมา2ครั้งซ้อนกันแบบนี้นะคะ ไม่ว่าความเขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาจะเป็นอย่างไรนะคะ เราถามว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ คนคนนี้บอกเลยว่าถ้าได้ตัดสินใจแล้วนะคะ การตัดสินใจของเขาคือการเปลี่ยนแปลงเพื่อ การต่อสู้ครั้งใหม่ การต่อสู้ครั้งใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม คือสิ่งเดิมๆที่เจออยู่เขาจะไม่รับหรือไม่ยอมรับกับเรื่องราวเดิมๆนะคะ เขาจะต้องมีการเดินทางครั้งใหม่ ตัดสินใจครั้งใหม่ ทำอันสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น การต่อสู้ครั้งใหม่นะคะ เป็นการต่อสู้ครั้งใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและเส้นทางเดินของเขานะคะ แล้วเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างใจเขาเลยทีเดียวนะคะ เรื่องราวเหล่านั้นที่เขาประสบพบเจอบอกเลยว่าคนคนนี้นะคะ จะบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรพลังงานไพ่ของเขานะคะ จะเป็นคนที่อาจจะเขาเรียกว่าพลังงานเขามันมีความ ไม่พร้อมอ่ะ มันเลยทำให้เขาเจออุปสรรคเรื่อยๆ ขวากหนามเรื่อยๆนะคะ การที่จะทำให้เส้นทางนี้ราบรื่นค่อนข้างยาก ค่อนข้างยาก เพราะว่าพลังงานของเขาเป็นพลังงานที่ติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ ติดอยู่กับปัญหาเก่าๆ ที่เขาไม่สามารถเคลียร์ออกจากพลังงานของเขาได้ มันเลยทำให้เขาพลังงานนั้นน่ะดึงดูด เขาเรียกว่าวนเวียนวังวนวนเวียน มันไม่รู้จักจบ คืออยากจะจบ อยากจะจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แต่มันก็ไม่ได้จบได้อย่างใจนะ เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือไพ่สี่ถ้วยนะคะ มันก็จะยังเจออุปสรรคขวากหนามปัญหาหรือเจอมรสุม เจอฝน เจอลม เจอพายุ ที่จะทำให้มันไม่จบ เพราะฉะนั้นเรื่องราวนะคะของเขาในความเงียบของเขามันมีเรื่องราวที่วุ่นวายมากๆเลย ถึงแม้เขาตัดสินใจว่าเขาจะจบ เขาจะเปลี่ยน chapter ใหม่ของชีวิต อยากจะจบแล้วนะคะ แต่มันยังไม่จบนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไพ่สี่ถ้วยมันไม่ได้เป็นอย่างใจที่เขาคาดหวัง สิ่งที่เขาคาดหวังว่าจะให้มันจบแล้วเจอกับเรื่องราวใหม่ๆ อยากได้ชีวิตครอบครัวอันอบอุ่น มันไม่ได้ง่ายอย่างใจที่เขาคิดนะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าความรู้สึก ของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้นะคะ ถึงเขาจะเงียบกำลังจัดการปัญหาเรื่องราวของเขาอยู่อย่างวุ่นวายใจนะคะ เรามาดูความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณ เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณนะคะโอ้ ไพ่ขึ้นมานะคะ มี passion สูงมาก มีไฟเสน่หา มีความรักจากความเสน่หาจากความใคร่นะคะ กับคุณเนี่ยอย่างแรง บอกเลยนะคะว่าคนคนนี้คิดถึงคุณคิดถึงเมื่อไหร่ เขาเก็บเอาคุณไปคิดถึงเรื่องราว 18 บวกนะคะ เขาเรียกว่าหลงเสน่ห์ มากๆเลย แล้วโหยหามากๆนะคะ คิดถึงมากๆ แล้วก็ เขา มีพลังงานที่มีความต้องการนะคะ ที่มีความต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณนะคะ หลักๆแล้วเขาอาจจะมีปัญหาพี่เมย์ไม่แน่ใจนะคะ ในความสัมพันธ์ของเขาที่มีอยู่ตอนนี้เขาอยากจบแล้วอยากเริ่มต้นกับคุณ หลักๆแล้วนะคะ ความพึงพอใจหลักเลยเราถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาเสน่หาทางด้านความรักความหลงไหลความใคร่ในตัวคุณนั่นเองหลงไหลทาง physical ร่างกายนะคะ มันมีความเสน่หามากล้นเลยทีเดียวนะคะ กับคุณเรามาดูอีกแล้วรู้สึกอย่างไรอีก นอกจากไฟเสน่หาที่มีกับคุณนะคะ โอ้มีความรักอันชัดเจนให้ด้วยนะคะไพ่เป็นไพ่กษัตริย์ถือดาบนะคะ มีความรักอันชัดเจนในใจ มีทั้งความรักแล้วก็มีไฟเสน่หาให้กันนะคะ ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ชัดเจนแล้วเขารู้ชัดเจนแล้วว่าเขารักคุณนั่นเอง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันมีทั้งความรักมีทั้งความใกล้นะคะ แล้วมาดูสิคะว่าตอนนี้นะคะ ความรู้สึกมีทั้งความรักมีทั้งไฟเสน่หา แล้วจะจัดการอย่างไรในเมื่อมันยังไม่จบนะคะ มันจัดการไม่ได้แล้วจะตัดสินใจอย่างไร จะพูดคุยหรือจะตัดสินใจยังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณจะทำอย่างไร หาทางออกยังไม่ได้นะคะ มืดแปดด้านเลย เหมือนโดนมัดมือมัดเท้านะคะ เหมือนโดนปิดหูปิดตาปิดปากทำอะไรไม่ได้กระดิกตัวไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอะไรตอนนี้ทำไม่ได้ พัฒนาความสัมพันธ์ก็ไม่ได้นะคะ เขาจะต้องจัดการเรื่องราวเหล่านั้นให้จบเสียก่อนนะคะ แล้วก็เคลียร์พลังงานเก่าๆของเขาทั้งหมด เขาถึงจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณได้ ถึงว่าในใจของเขาจะคิดถึงจะเสน่หาอยากจะใช้ชีวิตใหม่ อยากจะเปลี่ยนเส้นทางความรักให้เป็นเส้นทางความรักครั้งใหม่ เขาก็จะต้องเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นก่อน เพราะตอนนี้มันมีอุปสรรคหาทางออกไม่ได้ จะต้องเคลียร์เรื่องราวที่อยู่ตรงหน้าให้จบก่อนแล้วถึงจะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้นั่นเอง เพราะยังไงตอนนี้พลังงานของเขานะคะ ไม่สามารถที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้นะคะ คนคนนี้เขาจะต้องเสียสละตัวเองก่อนนะคะ เขาเรียกว่าเสียสละตัวเอง ยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้เขาจะต้องทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เรื่องราวที่สำคัญที่สุดของเขาก่อน แก้ไขให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขานะคะ เรื่องราวของคนในครอบครัวของคนที่เกี่ยวข้องกับเขา สิ่งแรกที่เขาจะทำคือสิ่งนั้น หลังจากที่เขาทำสิ่งนั้นแล้วนะคะ เขาถึงจะเข้ามาที่จะเริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มต้นในการที่จะเดินทางครั้งใหม่นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้า คนคนนี้เขาจะต้องเคลียร์ตัวเขาเองก่อน ให้เป็นคนที่สามารถทำอะไรก็ได้อย่างใจ แต่ว่านอกตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้อย่างใจ มันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจคิด แต่เขาจะต้องเคลียร์พลังงานเหล่านั้น แล้วเป็นบุคคลที่สามารถทำอะไรก็ได้อย่างใจนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะไพ่ Romance Angel นะคะ ว่าไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอย่างไรสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคู่ของคุณนะคะ ของคนที่เงียบอยู่นี้นะคะ จะเป็นยังไงต่อไปแล้ว ไพ่ให้คำแนะนำว่าอย่างไรนะคะ True Love จริงๆแล้วเป็นรักแท้นะคะ คู่ของคุณแต่ว่าตอนนี้มีอุปสรรคมากมายนะคะ เขาเรียกว่าเขานะคะเป็นคนที่จะต้องเคลียร์จบกับปัญหาเรื่องราวเหล่านั้นซะก่อนนะคะ เรื่องราวเหล่านั้นจะต้องถูกเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เขาจะต้องกลับมาหาคุณแน่นอน และจะต้องกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์เพราะคุณทั้งคู่เป็นรักแท้ เป็นคู่แท้ เป็นรักแท้นะคะ True Love ขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ มัน เขาจะเรียกว่าอะไรนะ พี่เมย์จะบอกว่า ความรักของคู่แท้รักแท้นะคะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็ใช้ความพยายามบอกเลยว่าคนที่เป็นรักแท้ คู่รักที่เป็นรักแท้เนี่ยจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคแล้วจะต้องมีอุปสรรคนานับประการที่จะมาพิสูจน์ความรักของคุณทั้งคู่ว่าอุปสรรคเหล่านั้นนะคะ มันจะทำให้คุณยอมแพ้ หรือว่าคุณจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคเหล่านั้น แล้วก็กลับมาสมหวังในความรัก กลับมานะคะ เขาเรียกว่ารอคอย คุณจะรอคอย คุณจะอดทน รอคอยได้หรือไม่ คุณจะฝ่าฟันมันได้หรือไม่ นั่นคือบทพิสูจน์ของรักแท้ ซึ่งรักแท้เป็นอะไรที่ รักแท้จะต้องใช้เวลารักแท้จะต้องใช้ความพยายามความอดทน แล้วก็มันมีอุปสรรคเยอะนะคะสำหรับรักแท้นะคะ เรามาดูอีกว่าไพ่ Romance Angel บอกว่าอะไรนะคะไพ่ใบที่2บอกว่า forgiving and learning นะคะณตอนนี้นะคะคู่ของคุณเขาจะต้องแก้ไขปัญหาและประสบพบเจอกับเรื่องราวที่เขาจะต้องเคลียร์เพราะฉะนั้นนะคะให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยกันแล้วก็เรียนรู้กันนะคะเพราะยังไงก็แล้วแต่คู่ของคุณเพราะคุณเป็นคู่กันยังไงก็หนีกันไม่พ้นนะคะยังไงเขาก็กลับมาอยู่ดีนะคะถึงเรื่องราวตอนนี้มันไม่เป็นใจถึงเรื่องราวตอนนี้เขาอาจจะเงียบหายไปแต่เขาต้องจัดการเรื่องราวทั้งหมดเขาเรียกว่า ก่อนที่เขาจะมาเจอคู่แท้มันจะมีคู่เวรคู่กรรมมันจะมีคู่ที่จะต้องเรียนรู้จะต้องเติบโตไปด้วยกันนะคะต้องมาชดใช้กันก่อนนะคะถ้าจบเรื่องราวเหล่านั้นเดี๋ยวคู่แท้เขาก็จะได้มาเข้าคู่กันแล้วเขาก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นความอดทนนะคะความอดทนหรือการเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ของคุณและการที่คุณให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กันนะคะแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะให้เขาผ่านพ้นอุปสรรคใดๆไปได้นะคะส่งความรักความปรารถนาดีให้เขาแล้วรักแท้ของคุณจะกลับเข้ามาในเส้นทางของคุณอย่างเร็วขึ้นนั่นเองนะคะเรามาดูกับไพ่ใบที่3 Romance Angel จะบอกว่าอย่างไร Chemistry นะคะ Chemistry หมายความว่าคุณมีเคมีที่ตรงกันแน่นอนละค่ะรักแท้คู่แท้คู่รักนะคะที่เป็นรักแท้เขาจะมีเคมีตรงกันเขาจะมี passion มีเสน่หา มีทั้งความรัก มีทั้งเสน่หานะคะ มีเคมีที่ตรงกัน มีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ากันได้ เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะแต่ว่ามันเจอกันในเวลาที่ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอคอยเวลา เพราะว่าช่วงเวลานะคะของการที่เจออุปสรรคขวากหนาม มันเป็นบทพิสูจน์รักแท้ของคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูอีกสักใบหนึ่งค่ะว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ขึ้นมา Free Yourself นะคะ ตอนช่วงนี้จังหวะนี้ก็ให้เวลากับตัวเองนะคะ ให้ตัวเองได้มีอิสระนะคะ มีอิสระในการที่จะใช้ชีวิต มีอิสระในความคิด มีอิสระที่จะมอบความสุขให้กับตัวเอง มีอิสระที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ ส่งต่อความรักของคุณให้กับเขา เขาจะได้ฝ่าฟันและผ่านพ้นอุปสรรคใดๆไปได้ นั่นคือวันนี้นะคะ ในความเงียบ เขาคือรักแท้ของคุณ ในความเงียบจุดประสงค์มุ่งหมายของเขาคือการที่เขาอยากจะแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะกลับมามีครอบครัวอันอบอุ่นกับรักแท้ของเขา นั่นก็คือคุณนั่นเองค่ะ